โอ้โหไอ้เหี้ยนี่กี่โมงอะเนี่ยไอ้พีท
อย่าตีสองครับพี่
ดูนี่ทุกคน จะตีสองมึงพากูมาไหนเนี่ยกูขับรถมาเกือบชั่วโมงเนี่ย
พนัสบ้านผมเองพี่
พากูมา ทำอะไรเนี่ย
มาก๋วยเตี๋ยวป้าแดง
ก๋วยเตี๋ยวป้าแดงเด็ดจริงมาร้านเนี้ย
จริงดิพี่
เด็ดชัวร์นะขับมาไกลขนาดนี้
ชัวร์ผมว่าชัวร์
ถ้าไม่เด็ดจริงนี่แบบ
ให้ตบเนี่ยพี่เห็นเห็นหัวแล้วตบได้เลย
เฟล ตบจริงนะถ้าไม่เด็ดจริงเนี่ย
เออ เออ
มึงดูเนี่ยแบบ ตีสองเขานอนกันหมดแล้วดูไม่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยตีสอง
เออ
ดูเหี้ยถนนแบบ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะตีสองอะ
ไม่มีพนัสเขาเงียบ
เออ
ซองกะหรี่เยอะด้วยพี่เคยมานี่
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ไปหาร้านเด็ดกันดีกว่านะร้านเด็ด เอาผมเอา เส้นเล็ก
มันลำบากตอนเสียบ
เอาน้ำ
ล้างโคตรล้างโค
เอาโฟดีกว่าเอาโฟดีกว่ามึงสั่งอะไรไปนะ
อ่ะ
มึงสั่งโฟ
ใหญ่โฟ
งั้นผมเอาอันนี้ดีกว่าเอาน้ำดีกว่าไม่เอาโฟ ทันไหมเนี่ย
เนาะ ทานทานป้าทานอยู่โอ้โห
ใส่ถุงแล้วกินนี่
กินนี่กินนี่
กินนี่
ปิดกี่โมงครับเนี่ย
หมดเมื่อไหร่เลิกเมื่อนั้น
หมดเมื่อไหร่เริ่มเมื่อนั้น
ครับ
กูใส่ทองเท่านิ้วก้อยเลยนะ
ร้านเด็ดร้านเด็ด
ขายดี ไปหาที่นั่งก่อน
สวัสดีครับท่านประยุทธ์
มึงเด็กเหี้ยไปยังมุก เสียงคุกเสียงตารางไอ้เหี้ย พีทเนี่ยมึงดูกระดูก
อืม
พิเศษสองชามร้อยครับ
กระดูกนี่ไม่ใช่กระดูกแบบ กระดูกแบบกระดูกที่มันไม่ค่อยมีเนื้อเนื้อติดนะ
ไม่กระดูกไงพี่
อันนี้แบบกระดูกแบบไอ้เหี้ยนี่เนื้อล้วนๆนะ
อืม
แบบเนื้อเลยอ่ะเนื้อเลยอ่ะเนื้อแบบ เนื้อในกระดูกเลยอ่ะ
ไม่กระดูก
ก็ เนี่ย
แต่ก่อนนั้นมันถูกมั้งปลาหมึกอ่ะ มันมาขายไหมยี่สิบขาย
อืม
ไม่ต้องปรุง
ดีค่ะ
ไม่ต้องปรุงอร่อย
มันอร่อย
ยัดเลย ขอยัดแบบไม่ปรุงเลย
เอออร่อยไหมพี่
แล้วมาเลี้ยงไก่
เฮ้ย
ไม่ไหวที่มันหนีไป
ผมก็ว่าฮะ
เฮ้ย
งูเหลือมเข้าบ้าน
ได้อยู่ไอพีทน้ำซุปนี่หอมเลยนะเว้ย
ผมก็เปลี่ยนไปทำ
หอมเลย
เนื้อ ได้เลย
ไม่ได้เลย
อืมตีสองนะ ตีสองแม่งไม่น่าเชื่อนะตรงนี้แม่งยังมีของกินอ่ะมึงไม่บอกนี่กูไม่รู้เลยนะเนี่ยกูมากินเสร็จนี่ไปเดินใส่บาตรต่อได้เลยเนี่ย
ใช่ ก็เดี๋ยวไปใส่บาตรกันเลยผมพาพี่ทำบุญบ้างต้องหาทำบุญบ้าง พี่ทำบุญทีพันห้าพันห้าผมก็ไม่ไหว
โอ้ยเหี้ยนั่นทุนการศึกษา เฮ้ยไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงกูจบงานได้เลยเนี่ย
อืม
กูจบงานได้อ่ะ ออกหวานด้วยอันเนี้ย
ใช่
นี่ไม่ได้ปรุงนะ แต่ออกหวานหวานแบบหวานกระดูกอะ
ใช่ จะมีเพื่อนผมคนนึงแม่งชอบชวนมาตอนกลางคืนตอนตีสอง
มึงไปทำอะไรมากันตอนตีสอง
ไม่รู้ว่าโทรมาปลุกอะ
มากินเนี่ยนะ
เออวันนี้ผมก็เลยเงียบโทรปลุกพี่
ไอ้เหี้ย เล่นกูสักครึ่งชั่วโมงกว่าเลยนะมาเฮ้ยแต่คุ้มคุ้มคุ้ม
ผมความอร่อย
เฮ้ย อันนี้จ๊าบอันนี้จ๊าบ
จ้าใช่ไหม
นี่จ๊าบเลย
อืม
เออ
เฮ้ยอันนี้จ๊าบ
ไม่เหมือนแล้ว
จัดดิ ร้านประจำกูอยู่
โอเคว่ะ อือหือ เกี๊ยวประกอบมาเกิน
มึงเอาเกี๊ยวเหนียวเองนะแม่ค้าถือทัพพีรอละ
<laughs> เขารออยู่งั้นอ่ะ
<laughs>
พี่เชื่อไหมว่า เนี่ย
อือฮึ
สูตรลับสูตรเด็ดของร้านเนี่ยคือกระ กระดูกเล้งเนี่ยที่มีเนื้อติดอ่ะ
เออใช่ใช่เล้งนี่คือ
ที่สุดของที่นี่แล้ว
ใช่ เล้งนี่ไม่ได้มาเป็นกระดูกนะเนื้อนี่คือเต็มนะ
อืม ใช่
เนื้อแบบ
น้ำซุป
ร่อน ร่อนออกมาจากเล้งเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวพนัสต้องรสชาติติดหวานนิดนึง
อืมไม่ต้องปรุง
ใช่
ไม่ต้องปรุง
ไม่ได้หวานจากน้ำตาลหวานจากกระดูกหมู
อืม
อืม
นี่ไม่ปรุงจบงานในจีนะเนี่ย
อืม แต่ผมต้องปรุงหน่อย
ติดเผ็ด
เวลา สูตรเด็ดพริกพนัสอร่อย
อ๋อติดเผ็ดมึงติดเผ็ด
ใช่ ถ้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ไอเล่นมุกอะไรระวังออกจากร้านไม่ได้ด้วยนะ
โอ้โห สำลักทั้งร้านเลยอะ <laughs> มุกนี้ ถือว่าผ่านนะเนี่ยผมไม่ผ่านนะมุกเนี้ยเดี๋ยวดูดู
โอ้โหเยอะแค่
ดูสี อย่างกับสีเสื้อชมพู
เอานี่มึงเอากะเข้าธีมเลยเนี่ย
เข้าธีมพี่
แต่งเข้าธีมเลย
ไม่ได้หรอก
มันตีเย็นตาโฟ
นี่ดูเลือดนะ อืม วันนั้นวันนั้นพี่เชื่อไหมว่าผมขึ้นไปโรงพักพนัสอะ
อืม
ตำรวจไหว้ผมเต็มเลย
ทำไมวะ
ผมมากับพระ
อ๋อไอ้เหี้ยห้าบาทสิบบาทอะไรเหี้ยนี่เอาหมด
ใช่มันมันเป็นคู่กันมาเลยของพนัสอะ
นี่ เหรอ
ร้านเก่าอยู่ตรงนู้นอะร้านตั้งกู จะอยู่คู่กับร้านนี้เลยร้านป้าแดงเลย
คือย้ายมาก็ย้ายคู่กันไปเลย
ใช่แล้วย้ายคู่มาเมื่อก่อนถนนเส้นนี้ยังไม่เป็นถนนเลย
อ๋อ เหรอ
มันจะเป็นทางปูนดินทางดิน
เฮ้ยแต่ตีสองนี่ ตีสองนี่คนไม่ได้น้อยนะ
ไม่น้อยคนจะรีบมาเพราะว่าเลิกบางบางคนเขาก็เที่ยวผับกลับมาเหมือนกัน
คลิปนี้ประมาณนี้เท่านี้มาตำกันได้ที่พนัส
ที่พนัส
ก๋วยเตี๋ยวตีสองใครไม่ตำไม่ไม่ถึงพนัสนะโอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ช่องอะไรฮะ
ช่องเหินไปหาติดตามด้วยแต่ร้านหน้า
ช่องเหิน
ซิ่งแบบนี้แน่นอน
โอเค
บาย เชี่ยมัน feel โคตรได้อ่ะ
feel ก็ได้เลยอยู่ตรงไอ้นี่แยกด้วยเนี่ยอยู่ตรงแยกอยู่
เออเฮีย feel
เดี๋ยวผมชอบชอบเลย
feel แม่งอย่างจ้าบ
ช้าพี่พี่
ไอ้เฮีย
ผมนึกว่าผม
กูว่า
ผมอยากกินเลือดอ่ะ
อากาศเย็นด้วยนะ อากาศนี้เย็นนะ
เย็นเลยพี่ผมอยากได้เลือดอ่ะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยไปเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้นักเลงเยอะอย่าไปเดินเตะผักกันนะ
พี่ห้าม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผลไม้มีนะผักมีอะไรมี
โอ้มีเยอะแยะ
เออไปเถอะไปเถอะเมื่อกี้มึงไปแซวเขาไปเยอะ กลัวชิบหายไปเถอะ